ของประชาชน
ของพระศาสนาจักรเลยก็แล้วกัน
เป็นคนของประชาชน
เป็นคริสตชนนะครับเป็นลูกวัดพระมาจารย์นิจจานุเคราะห์นะครับอยู่ที่คลองจันทน์นี่เองนะครับก็ได้ข่าวว่าเรียนตอนเด็กๆก็เรียนที่นั่นด้วยนะครับแล้วก็เข้าประกวดเมื่อสักปี 2008 นะครับและในปีนั้นเองนะครับก็คว้าตำแหน่งชนะเลิศเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้เท่าที่ใครได้อ่านอุดมสารนะครับรายเดือนธันวาคมนะครับก็จะมีสัมภาษณ์นะครับ น้อง Natthew เขาก็ภูมิใจนะครับที่ได้ขับร้องบทเพลงได้อยู่ในบรรยากาศของคริสตชนนะครับเดี๋ยวเราคงต้องฟังจากปากเขาเองนะครับ
ครับผมในมือของผมเนี่ยมีหนังสืออุดมสารฉบับเดือนธันวาคมที่มีบทสัมภาษณ์ของคณะผู้จัดงานและก็ของคุณ
เล่มนี้ดีนะฮะหนังสือ
Natthew ไผ่งามซึ่งเราคงคุ้นๆนามสกุลทิวไผ่งามดีนะเพราะเป็นนามสกุลของคุณพ่อชาญชัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ผมคิดว่า ผู้ชมคงจะพร้อมแล้ว
รอคุณนัท
ส่วน นักร้องก็คงจะพร้อมแล้วเราปรบมือต้อนรับ Natthew ไผ่งามนะครับ AF5 ครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม Natthew AF5 ครับ วันนี้มีเพลงเพราะเธอนะครับมาฝากทุกคนครับ เพราะเธอ ที่ทำให้ดวงดาวเต็มฟ้า ที่ทำให้เมฆหมอกบนสายตา นั้นเลือนหายตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา เพราะเธอ ที่ทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป ที่ทำให้คนเล็กๆดูยิ่งใหญ่ สำหรับฉันทุกครั้งที่เธอมองมา ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉัน แล้วทุกๆวันฉันดีใจที่มีเธอ ดูมือหน่อยแล้ว ไม่รู้วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร แต่รู้ว่าในวันนี้รักเธอทั้งใจ แม้ว่าเราห่างแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกัน ไม่รู้ว่าชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไร แต่ฉันยังมีเธอ และฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป เพราะเธอ เธอคือลมที่พัดแผ่วเบา ที่อยู่ให้ฉันอยากยืนเหมือนเก่า ข้ามภูเขาที่มันยากเย็นเหลือเกินสวัสดีครับเพราะเธอ เธอคือดวงตะวันที่สดใส ที่ทำให้ความเหน็บหนาวนั้นหายไป อบอุ่นใจ ทุกครั้งที่เธอมองมา ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉัน และทุกๆวันฉันดีใจที่มีเธอ ไม่รู้วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร แต่รู้ว่าในวันนี้รักเธอทั้งใจ แม้ว่าเราห่างแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกันไม่รู้ว่าชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไร แต่ฉันยังมีเธอและฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป เอาเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว สุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้ทุกคนน่ารักมากๆฮะ สวัสดีครับสวัสดีวัยรุ่นนะครับสวัสดีครับผม มา ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉันอ้าวว่าไงและทุกๆวันว่าไง ที่มีเธอ ไม่รู้วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร แต่รู้ว่าในวันนี้รักเธอทั้งใจ แม้ว่าเราห่างแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกันไม่รู้ว่าชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไร แต่ฉันยังมีเธอและฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป โอ้ เอาทางนู้นว่าไงครับ แต่ฉันยังมีเธอและฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับคุณทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยนะครับ
<laughs> นั่นสิเขากำลังแบบเพราะๆช้าๆอยู่นะฮะ
แต่ก็เพราะไปอีกแบบนะครับแล้วเราก็เป็นความภาคภูมิใจของเรามวลหมู่คริสตชนนะครับที่มี
ครับผม
เด็กวัยรุ่นของเรานะครับก็มีความสามารถนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวแบบคริสตังหน่อยลูกวัดอะไรล้างบาปที่ไหนเรียนโรงเรียน
ครับผมก็วัดพระมารดานิจานุเคราะห์ครับผมแล้วก็ล้างบาปที่นั่นเหมือนกันครับ
ล้างบาปพระมารดาเลยนะครับตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับผม ตั้งแต่เด็กเลยครับแต่เกิดเลยครับ
ล้างบาปกับคุณพ่ออะไร
อุ้ยจำไม่ได้ครับ
โอ้ยากยาก
โจทย์ยากเหลือเกิน
โจทย์ยากความเป็นคริสตชนก็เป็นเด็กที่เป็นคนมาลีเป็นเยาวชนตามวัดอะไรด้วยไหมตอนสมัยเป็นเด็กๆครับ
ครับ ไม่เลยครับผมเป็นสัตบุรุษทั่วไปไปวัดวันอาทิตย์เฉยๆคือแต่ว่าไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยนะครับอะไรที่เป็น ในมุมของการเป็นคริสตชนเนี่ยอะไรที่เป็นความประทับใจ ที่สุดสูงสุดอันดับต้นๆ
อันดับต้นๆอย่างแรกที่คิดถึงเลยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันนะครับผมคือผมรู้สึกว่าความสุขที่เกิดจากการให้ครับเป็นอะไรที่เป็นความสุขที่แท้จริงแล้วก็อย่างเวลาผมกับครอบครัวของผมเนี่ยเป็นคริสตชนทั้งบ้านเลยแล้วก็จะไปโบสถ์กันทุกวันอาทิตย์แล้วก็คุณปู่กับคุณย่าผมเนี่ยจะเป็นท่านจะอายุมากแล้วแล้วก็บางที มีจังหวะที่แบบเดินจะไม่ไหวอะไรเงี้ยครับคือเราก็เห็นว่าคริสตชนด้วยกันครับคือไม่ใช่ครอบครัวแต่ว่าคือเราก็รู้สึกเหมือนครอบครัวเดียวกันก็จะมีคนอื่นมาคอยช่วยคุณปู่คุณย่าผมระหว่างแบบผมไปไขกุญแจรถเงี้ยก็จะมีแบบคนอื่นก็จะแบบว่าหนูไปไขรถเดี๋ยวดูให้อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นการแบ่งปันอะไรเงี้ยครับซึ่งผมประทับใจครับ
แล้วตอนที่เข้าบ้าน AF เนี่ยนะครับมีเรื่องเล่าในมุมของคริสตชนยังไงบ้างไหมครับเห็นบอกว่ามีทีเด็ดจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง
ทีเด็ดนะครับก็คือผมเป็น ตอนเข้าบ้าน AF เนี่ยครับผมก็คือต้องบอกว่า AF เนี่ยเป็นความฝันว่าอยากจะเข้ามากแล้วก็คอยสวดภาวนาขอพระตลอดจำได้ว่าตั้งแต่ม.4 เนี่ยก็รู้เลยว่าตัวเองอยากเข้า AF แล้วก็ทำนพวานทุกอาทิตย์ตั้งแต่ม.4 จนได้เข้า AF อะครับ
ตั้งแต่ม.4 เข้า AF ตอนอยู่ชั้น
อยู่ปี 2 ครับ
โอ้โหธรรมดาเลยนะเนี่ย
ใช่ครับทำแล้วก็สวดขอแม่พระว่าขอให้เราได้ทำตามความฝันของเราแล้วแต่พระประสงค์ของพระองค์
ไปทำนพบาลที่วัดพระมารดาเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับผม
แล้วพอเข้าไปบ้าน
เข้าไปก็จะมีสายประคำครับเข้าไปด้วยแล้วก็มีรูปแม่พระ นะครับแล้วก็มี พระคัมภีร์ครับเป็นคัมภีร์ที่เหมือนเป็นเขาเรียกว่ายังไงอ่ะอ่านเป็นวันๆนะครับว่าวันนี้มี
Bible Diary
ใช่ใช่ครับคุณพ่อให้เอาเข้าไปครับผมครับก็เลยเข้าไปแล้วก็จังหวะที่เราแบบว่างๆจากการซ้อมก็มีได้อ่านบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับแม้ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับก็ไม่ละทิ้งความเป็นคริสตชน
ใช่ครับผม
โอ้น่ารักมากครับปรบมือให้หน่อยนะครับแหมน้อง
ขอบคุณครับ
ครับ ก็น่าจะเป็นคำถามท้ายๆนะครับวันนี้มาร้องเพลงในบรรยากาศของ Christmas Celebration 2010 นะครับคอนเสิร์ตนะครับบทเพลง
ครับ
Christmas หรือบทเพลงวัดที่ประทับใจชอบเป็นบทเพลงไหนยังไงครับ
คือความจริงแล้วผมชอบเพลงในมิสซาหลายๆเพลงนะครับผมแล้วก็เวลาเข้าไปแบบในมิสซาวันอาทิตย์เนี่ยครับผมก็จะแบบ ร้องเพลงด้วยความแบบ ภาคภูมิใจแล้วก็
มีความสุขมาก
ใช่ครับร้องเต็มเสียงมากจนคนข้างๆเขาหันมามองว่า
เอาละครับ ไม่ต้องกลัว
ใส่เต็มใช่ครับครับผมแล้วก็สำหรับเพลง Christmas เนี่ยก็เป็นอะไรที่ผมชอบเพราะว่าเวลาฟังแล้วเรารู้สึกเหมือนแบบมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขมันเป็นเทศกาลแห่งความสุขอะไรเงี้ยครับผมก็จะชอบมากแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเพลงเพลงหนึ่งชอบมากคือเพลง Oh Holy Night ครับผม
โอ้โห ถ้าชอบนะครับคงต้องฟังน้อง Natthew ไผ่งามขับร้องบทเพลง Christmas ในชื่อบทเพลงโอ้ Holy Night นะครับขอเชิญรับชมและรับฟังนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ